สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหลาข่าวมอไซค์เช่นเคยนะครับ พบกับผมนะครับแอดบาร์ในวันนี้นะครับพวกเราชาวมอไซค์นั้นก็จะพามาดูรถน่ารักกันบ้างกับ Honda Giorno รถสกูตเตอร์ดีไซน์คลาสสิกขนาดเล็กที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น จะมีความน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น พวกเราขอฝากคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ อ๋อและอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ชาวมอไซค์เนี่ยก็ได้มีช่อง YouTube ใหม่แล้วนะครับ ที่ชื่อช่องว่ามอไซค์เขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา Honda ในประเทศญี่ปุ่น ก็ได้เปิดตัวสีใหม่ให้กับ Honda Giorno สองพันยี่สิบสอง ที่วางขายในเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเพียงเท่านั้น ซึ่งโมเดลนี้เนี่ยมีการดีไซน์ที่คลาสสิกและมีความน่ารักไปในตัว และสีสันใหม่ที่ทาง Honda เข้ามาเพิ่มเติมให้กับโมเดลนี้นะครับ ก็มีสีเบจ สีเทา สีเขียว และสีชมพู สำหรับ Honda Giorno สองพันยี่สิบสอง จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ในพิกัด สี่สิบเก้า ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดห้า แรงม้า ที่ แปดพัน รอบต่อนาที และความจุของถังน้ำมันนั้นอยู่ที่ สี่จุดห้า ลิตร มิติโดยรวมของตัวรถนะครับ จะมีความเล็กกระทัดรัด โดยจะเน้นความคล่องตัวขับขี่ในเมืองเป็นหลัก ตัวรถจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และน้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด กิโลกรัม และยังไม่พอนะครับ ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่มีความจุขนาด ยี่สิบ ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกหนึ่งใบได้อย่างสบายๆ Honda Giorno สองพันยี่สิบสอง จะมีการเปิดตัวและเริ่มวางจำหน่ายในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ แต่ว่าจะวางขายในเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเพียงเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ไม่มีการเปิดตัวในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าในประเทศไทยบ้านเรา ก็เชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าหากเข้ามาในไทยแล้วเนี่ย ก็มีคนให้ความสนใจโมเดลนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว และเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับโมเดลในพิกัด ห้าสิบ ซีซี คันนี้ ส่วนตัวผมเองนะครับ คิดว่ามันน่าสะสมดีนะ มันดูเล็กและก็น่ารักดี เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็น่าจะโอเคเลยแหละ แต่ว่าทางกฎหมายในบ้านเราเนี่ย รถขนาด ห้าสิบ ซีซี เนี่ยไม่สามารถจดทะเบียนในบ้านเราได้ แต่ถ้าหากได้มาจ่ายตลาดก็คงเฟี้ยวไม่เบาเลยนะ และอีกอย่างในบ้านเราเนี่ยไม่สามารถนำรถเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจดเป็น อินวอยซ์ ได้ ก็ต้องเสียดายโอกาสนี้กันไป แต่ก่อนจะจากกันไปพวกเราขอฝากคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ